นะ Wood weapon โอ้ยเย็ดเค เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ต้องปลดล็อกเลือกได้ตามสบาย
เฮ้ย เอานี่เลยก่อน ลูกซองเหรอ เอา
พี่จะเป็นสายรายงาน ปะ เอา detect มาเอาไอ้เครื่อง detect มา detect IV อ่ะ
Melee อ่ะ Detect IV Special Weapon นะ
อือฮึ
Detect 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 ไหนวะไหนวะอ๋อ
Tools อะ Tools ไม่ tools ไม่ใช่ special weapon
อ๋อ True True อ๋อ Detect IV เยอะละโอเค Special Weapon เป็นลูกซอง
เออมันว่าสแกนศัตรู มันต้องใช้แบบสักคนหนึ่งในตี้อะใช้อันเนี้ย
Melee Weapon นี่เอามีดแล้วกันโอเคพอละ นี่ ข้างล่างนี่คืออะไรวะ perk เหรอ
อืมไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่ามันใช้ได้ครั้งเดียวแล้วมันจะหาย
อ๋อ โอเค ไป New Normal ชอบอ่ะชอบที่แบบข้างหน้ามันเป็นแบบ ขยับได้
กด ready เลย เคยดูวิดีโอมาก่อนหรือยัง
ไม่เคยดูนี่คือ first time ในการเล่นเว้ยเคยดูแค่แบบ trailer ในเกม เชี่ย สวยซาด เฉลี่ยกี่นาทีนะเกมเนี่ย
ด่านแล้วประมาณชั่วโมงอ่ะ
งั้นเอาด่านไปก่อนเลย
สวัสดี
ฮะ
เห็นผมไหมเนี่ย
ไหนวะ
อยู่ทางขวาพี่เนี่ย
อ๋อ เชียร์กระตุก เชียร์กระตุก
ไม่ใช่เรื่องแปลกมาโหลด map มาโหลด map
จอมืด
มันไม่ได้มืดพี่ลองมองไปรอบๆมันแค่มืดเฉยๆจอไม่ได้ดำ
What หรือว่าบางทีหาเพื่อนเล่นนะวะ ที่มันนานอ่ะ
น่าใช่
เพราะต้องไป4 คนบ้างเหมือน Left 4 Dead อ้าวนี่ไงแฟด แล้วพี่เอาปืนยังไงอ๋อนี่ไง
อ่ะ
มันใส่ของมันเปลี่ยนของไงอ่ะอยากเปลี่ยนนี้มากเลย
กดเลขไง
ไม่อยาก
เลขสองเป็นปืนเลขหนึ่งเป็น
อย่า Fortnite วะเนี่ย ต้อง stealth ไป
ที่เอาที่สแกนมาพี่ต้องเป็นคนนั้นนะ
สแกนตัวไหนวะอ๋อ บอกข้อดีปืนสแกนหน่อยกดยังไงบ้าง
ก็แค่นั้นแหละ สแกนแล้วก็บอกว่าตรงนั้นมีตำแหน่งอะไรบ้างพี่กดแท็บนะ พี่กดแท็บ
อ่ะฮะ E
พี่สามารถแบบ พี่สามารถกดเมาส์กลางค้างในการเลื่อนฉากได้แล้วกดคลิกซ้ายในการวาด map
โอ้ โอ้ยเฮียเฟี้ยว <laughs> เฮ้ยแล้วสแกนเลยวะ
ไม่ไม่สแกนสแกนอัตโนมัติอยู่แล้ว
อ๋อ
กด F ในการเปิดปิดไฟฉาย แต่ถ้าเจอศัตรูก็คือให้ย่องแล้วก็ปิดไฟฉายเอาไว้ไม่งั้นมันจะ alert ไอ้พวกหัวครั้งนี้มันจะตื่น
เฮียของคำนี้ อยากเห็นหน้าของคำนี้จริงๆว่ะ
มันก็คือศัตรูธรรมดาของเกมนี้แหละ
ไปนำเลยกัปตัน
อัดคลิปยัง
อัดอยู่ เก็บของไง
กด E ค้าง
เชี่ย
เห็นมุมซ้ายบนปะ
อ่ะฮะ
เราต้องหา Matter Wave Projector ใช่ปะ
ใช่
มันบอกว่ามันต้องใช้คำสั่ง query matter wave projection เอ้ย projector ที่ terminal terminal คือไอ้เครื่องคอมพี่ก็ต้องไปหาเครื่องคอมไป
โอเคไป เฮียแฟตบัฟได้
โอ้ไอ้สัตว์
The fuck was that?
The fuck is that?
จะบอก
I slipped, alright.
แต่ว่า แต่ว่าโดดนิดเดียวก็ เจ็บ
Mind how you go there, boss. Resource box here.
เกมนี้โดดนิดเดียวเจ็บ เนี่ย terminal มา วิธีใช้ terminal มีคำสั่งหลายคำสั่งพี่ลองใช้เลย อันนี้เขียนคำสั่ง query แล้วก็ matter wave project matter wave projector
ต้องให้กูเขียนใช่ ไหมเนี่ย
Q U E QUERY มันมีหลายคำสั่งนะเกมนี้ เว้นวรรค มาอย่าเพิ่งกด enter ดิ
อ๋อ แล้วก็
เว้นวรรค matter
แพทเทอร์
matter
แมทใช่ป่ะ
matter
M กันเหรอวะจำไม่ได้ที่กูจำ
A T T E R
เออ M
A T T E R
อือฮึ
pt นะ
อ่ะ E
matter
อ๋อ TT เหี้ย
Underscore
สักครู่กูคัน
wave
ทำไมมึงไม่เขียนเองวะ
ก็อยากให้พี่เขียนไง
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงให้คนที่ไม่ค่อยเก่งอังกฤษมาเขียนนะแฟดมึงสุดยอดมากเลยน้องรัก
เอามาเดี๋ยวเขียนเองมา เอาเดี๋ยวเขียนเอง
แทนที่จะมึงจะได้เขียนเว้ย มึงเป็นผู้รู้อ่ะให้กูเขียนกูไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้น อังกฤษกูด้อยมากเลยเว้ยกูพยายามจะศึกษาอยู่
ไม่เขียนภาษาไทยด้วยไอ้เหี้ย
โอเค
เหรอ
เอทูโซน 8
อยู่ที่โซน80
เราอยู่โซนไหน
ไปหาโซน80
อะไรอะ
ตอนนี้เก็บของแล้วกัน บอกเลยว่าแสงเกมนี้มองยากมาก
ใช่ ถ้าเล่น IE
นี่วิธีการดูโซนถัดไปก็คืออยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมตรงหน้าประตูเนี่ย
มันจะมีเลขบอกปะ
อืมอันนี้คือโซนต่ออันข้างบนคือโซนต่อไปโซน78ส่วนอันข้างล่างเนี่ยก็คือมันจะมีทางผ่านไปโซน79ถึง81ซึ่งเราต้องมาทางนี้แต่ว่าอันนี้มันเขียนว่าต้องการคีย์การ์ดสีขาวเราต้องไปหาคีย์การ์ดสีขาว
78
ก็ไปที่เดิมอะ quarry แล้วก็ key ไว้ เราต้องหาแล้วก็ใช้คำสั่ง quarry เหมือนเดิม key ไว้หมายเลขอะไร
คีย์ไว้เหรอ
มุมซ้ายบนอะ
ดูฮะ
มุมซ้ายบนมันเขียนว่าอะไร
คีย์ไว้140ใช่ปะโอเค77เหรอ77ข้างล่าง
77โซน77
76ไม่ใช่
โซน77
75
ป่ะ
76อันไหนอันนู้นปะ78ข้างหลัง76
ไม่ได้ดูเฉพาะว่าทางต่อไปคือทางอะไรนะมันไปดูว่ามันมีทางผ่านไปทางที่เราต้องการด้วยหรือเปล่า
ตอนหนังสือเกมนี้เอาจริงแล้วมันจางมากมองไม่ค่อยชัด77นี่ไง 77
นั่นไงโซน 77ถูกแล้ว
ไอ้เนี่ยกูอยู่บ้านประตู
รอ อันนี้คือต้องสแกน มารวมกันสแกน ถ้าเป็นสีอย่างเงี้ยก็คือมันจะสแกนธรรมดาถ้ามันเป็นสีแดงคือสแกน alert ก็คือมันจะมีศัตรูวิ่งมา
Bioscan sequence completed. Door unlocked.
อย่าลืมสแกนด้วยเอาเครื่องสแกนมาสแกนว่าหน้าประตูมันมีกี่ตัว มีไหม
มันไม่บอกอ่ะ
ไม่มันจะขึ้นใน map ไม่มันจะขึ้นในเครื่องอันนั้นอะเครื่อง detect อะ
ไม่มีนะต้องกดปะเนี่ย
โอเคไม่ต้องกดไม่ต้องกด
ค่อยๆเดินไม่ได้เหรอวะ
อ่า พี่หิว โซน78 N77 D
7 ดี
area
เฮ้ยข้างหน้าประตูมีสองสี่ หกเลยเฮีย หน้าประตูมีหก
หน้าประตูมีหกเหรอ
ใช่ก็คือตรงหน้า
น่าจะไปฝั่งน่าไปฝั่งนั้นแหละน่าจะไปฝั่งนั้นมันน่าจะมีทางไปต่อ
ตรงนี้ออกไปคือเจอสองเลยแล้วก็เข้าไปเรื่อยๆ step มันจะเจอเรื่อยๆ ฝั่งนู้นใช่ป่ะ
อ๋อไม่ไม่เดี๋ยวก่อนมันต้องไป quarry นี่หว่า โอ้โฮคางิ
stealth ได้ป่ะ
ได้ ถ้ามันพอหกหัวอย่าเพิ่งตีนะ อย่าเพิ่งเดินนะมันพอหกหัว อุ้ย ใครทำอะไร
ไม่รู้ดิ
ทำไมมันตื่น
ถามบอทดิเฮียถามบอทดิ
ไอ้เหี้ยมีบอร์ดแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย
บอทมันอยู่ใกล้มากเลย เจอแล้วปัจจัย
รอนะข้างหน้ามีโฮคาเงะ
เลือดเหลือ65ใช่ป่ะ
มาช่วยตีหน่อย
คือเลือดเราใช่ป่ะ 65
มาช่วยตีตัวหนึ่งหน่อย มาช่วยตีตัวซ้ายหน่อย
วันนี้นะ
เราจะเพิ่งเดิน เอ้า ใครแม่งเดินไอ้เหี้ยบอทไอ้สัส
บอทแม่งวิ่งเลย
เออ
บอทแม่งสุดยอดมากไม่มีคำว่า
อะไรของแม่งก็ไม่รู้
stealth
ได้เลือดพอดี
เลือดพี่เหลือ60
เออเอามาเติมให้ผมดิ โอเคไป อันนี้ 77C ข้างหน้ามีกี่ตัวดูให้หน่อยเฮ้ย
เดี๋ยว สแกนก่อน
เดี๋ยว
โอ้ ข้างหน้าคือเป็นแถวเลยเว้ยห้าตัว ไม่ใช่ห้าละ ใช่เหลือห้าละ เดาไง ห้าตัวอยู่ข้างหน้ามึงสอง
พี่เป็นตัวข้างหน้าดิตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะพี่ไปประจำที่ดิ
ได้
เอออย่า มันขยับอ่ะเมื่อกี้ถ้ามันขยับพี่ห้ามเดินเลยเว้ย
อ๋อโอเค เดี๋ยวขอสแกนกัน แฟด ไอตัวนั่ง สองตัว
ข้างหน้านี้มีกี่ตัวสองตัวไปประจำอีกตัวหนึ่งให้หน่อยอย่าเพิ่งเดินมานะมันกำลังกระพริบ
สองตัว
เดินมา ประจำตัวหน้าเลยอย่า ไปดิ หยุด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  ตัวข้างหน้ามันขยับอ่ะพี่ไม่ได้ดูเมื่อกี้
ขยับพอดีตอนนี้แอนิเมชันที่เดิม
ทำไปโซนมา 77B
77B 77C
77E มันอยู่ตรงไหน
อยู่ห้องเหรอ
เราไปข้างหน้าดูก่อนเผื่อเจอ
เดี๋ยวนะ
มีไหม
ยังไม่ขึ้นโอเคขึ้นละ ทางซ้ายทางซ้ายพี่ ขึ้นแล้วมั้ง อะไรอ่ะ
ได้อะไรมา ตรงกระสุน
นั่นเลย
นี่ 77E เจอละ ข้างหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โห ทำไมมันอยู่วงกลมอย่างนั้นน่ะ หกเจ็ดตัว
เยอะ ทำไงดีวะ
จะยิงเลยวะ
ต้องยิงอ่ะ
ต้องยิงแหละ
แป๊บนะ ขอตีหัวตัวนี้ก่อน เดี๋ยวยิง ยังแป๊บนึง
เชี่ยแม่งโคตรเครียดแม่งโคตร สมาธิต้องดีด้วย เหลือหกตัว ทีนี้ก็เหลือเป็นกระจุกกระจุกอะห้าตัว
กระจกถ้าสี่สี่ห้าตัวเนี่ยถ้าเราไปมีเพื่อนเนี่ยก็คือเราสามารถ ประจำทีละตัวแล้วตีพร้อมกันได้แต่อันนี้มันเป็นบอทไงบอทไม่งโง่ไอ้เหี้ย เต็มยิงนะ
อ่าฮะ
สาม ผมยิงตัวขวาสุดนะ
อ่าฮะ
สามสองหนึ่งยิง รอโฮคาเงะโฮคาเงะโอเคโอ้ย
เฮ้ยหลัง
มันยิงกระสุนกงจักรมามันยิงกระสุนกงจักรมาระวัง
โอ้ย
เรียบร้อย
เชี่ยไม่ได้เช็คให้ดีเลยนะเมื่อกี้ว่า เพราะมันไม่ขึ้นอ่ะ
มีไหมมีอีกไหมหมดแล้วใช่ไหม นี่ไงคีย์เจอละปะ เจอกุญแจแล้วกลับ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 
เหี้ยคือปืนเกมนี้คือแบบต้องเอาปืนกลมาเล่นอะปืนพกไม่ค่อยได้เรื่อง
ใช่
เหี้ยมันไม่ใช่หัวคืองี้เว้ยแฟด
หัวคางเงะ ไม่เห็นมันวิ่งท่านารูโตะอะ
ไม่มันไม่ได้วิ่งนารูโตะมันคาน
ไม่ไม่มันมีหลายตัวอันนั้นน่ะจูออน
จูออนเหรอ
เออไอที่ฆ่าจูออน มันมีตัวยิงกระสุนกงจักรกับ ที่ที่มันวิ่งเข้ามาอย่างเงี้ย มีสองมีสองตัว ตั้งปืนเลยนะ
หึ
มันจะมีตัวมา ระวัง มันมีเวฟมานะ เราก็ไล่สแกนให้ครบประตูมันจะได้เปิด ไปไล่สแกน มาละ ดูนะว่าจะวิ่งผ่านนารูโตะมาเห็นไหมเห็นไหม
Bioscan sequence complete. Door unlocked.
โอ้ย โอ้ย โอ้ยจะตายจะตายไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ย40เซนเชี่ยโดน เชียละ โอ๊ย หลบกันหลบกันหลบกัน เชี่ยมองไม่เห็นเลยเนี่ยแสงแบบ โอ้
เหี้ยอะไร
ไม่มียาเนี่ย
โอ้กูตาย
ที่ไหนวะ
สแกนสะดวกยัง
เลขที่เหลือ20
ดูตัวเองก่อน มีกระสุนไหม
ไม่
กดเลขห้าดิพี่เก็บมาอยู่ไม่เห็น
อือฮึ
เลขห้าเลขหกอะ
หกเป็นระเบิด
เลขห้า
ห้าไม่มี
เกี่ยวระเบิดมาใช่ปะ
ไอ้เหี้ยไม่มียาว่ะตายละ เหี้ยตายแปดไม่นะ
บอกแล้วมันต้องเล่นเยอะ
เชย
โซน80อยู่ไหน
ฮะ โทษ80 เหรอ
หาโซน 80เราต้องเอาโปรเจคเตอร์ เนี่ยเจอละมาทางนี้ ปิดไฟฉายสแกนด้วย เนี่ยโซน80
มี
นี่ใช่ไหม
สองเห็นสองหน้าแฟด สาม
อ๋อมันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างไม่ต้องนะ กระสุนจะหมดแล้วอะ
81อันนี้81
79ถึง81ป่ะ
ข้างหน้ามี สองสามสองตัวอยู่ในห้องนี้ในห้อง
เนี่ย ห้องหน้าเราใช่ไหม
นี่ในห้องนี้ห้องนี้
เต็มตัว แป๊บนะผมมี glow stick ต้องลงไปข้างล่างเหรอ
ใช่
ป่ะ
ข้างล่างมีนะ ขวาสองซ้ายสองแต่ซ้ายมันไกลหน่อย
พี่โยกพี่โยกสองตัวพี่โยกสองตัวไอ้เหี้ย
เวรละ
พี่โยกเตรียมลูกซองนะ
ไม่ชัวร์ว่ะ <coughs> โอ้มีอีกข้างใน
มีกี่ตัวมีตัวเล็กอีกไหมเพ
<coughs> ข้าง
ราะเราจะเอาแค่สองตัวนี้ตัวสุดท้าย
ในบอท ข้างในบอทมีอีกสอง นะตรงที่บอทอยู่อะ ทางซ้ายอะนั่นแหละในห้องนั่นแหละสอง
เดินผ่านก่อนนะอย่าเพิ่งเอาพี่โยกนะพี่โยกใช้ลูกซองยิง อย่าเดินนะ ไหนวะ
คนละห้อง แต่ว่าหน้า
คนละห้องใช่ไหม
มึงตีข้างดุนเลย
โอเคงั้นเราเอา ไอ้พี่โยก เฮ้ยระวังหยุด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  โอเค เตรียมยิงพี่โยกนะ
จัดให้
โอเค สาม สองหนึ่ง สวย พี่โยกตีทีหนึ่ง50นะจะบอกให้
โหตีแล้วร่วง
อันนั้นอยู่ไหน
ถ้าห้องโอ้ ถ้าขึ้นข้างบน
เนี่ย 7981อยู่ตรงนี้
ถ้าขึ้นข้างบนคือเวนอะ
หาของก่อนหาของก่อน
โหเยอะมากเป็นสิบ
กระสุนก็จะหมดแล้วอะ น่าจะ981แต่ข้างหน้านี้มีอะไรไหม ถือมีดดิพี่จะถือ
ดีเลย
เอาเลย
ไม่ต้องชาร์จตีนี่หว่า
ได้นะ
เช็คให้ ข้างหน้าแฟดเห็นสามสี่สี่สี่ เช็คละสี่สี่
ยี่นี่โหคังเงะด้วยนะมันยิงกระสุนกงจักรได้
ไม่ใช่สี่หรอวะ ก็เข้ามาเรื่อย
ไปหมดยัง
สามตัว เชี่ยหน้าประตูอีก
จอไกลให้พี่จอใกล้เลย ระวังนะถ้ามันเรืองแสงอย่าเพิ่งเดินนะ พร้อมนะ ผมจะบอก3 2 1ชาร์จแล้ว3 2 1ตีนะใช่ปะ
อือฮะ
3 2 1ชาร์จ3 2 1ตี เยี่ยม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 
ไปหนึ่งไปหนึ่ง อีกสี่ตัว ข้างหน้าสองติดกันแล้วก็ไกลๆอีกสองติดกันประมาณก่อน
อุ้ยเอ้ยระวังระวัง เดี๋ยวตัวใกล้แค่นี้ก่อน มันมีอยู่ตัวเดียวอ่ะ
ยิงทิ้งแม่งดีไม่ได้เหี้ยลูกโม่
พี่ยิงสองตัวทันไหมล่ะแถบหัวสองตัว
ไม่รู้อะ เอาดิ เคลียร์ไอ้ตัวข้างก่อน
ระวังระวังเอ้ย เออสวย ปะ มา security alarm
โอ๊ย โอ๊ยเวรละหก โอ๊ยเหี้ย อ๋อ อ๋อชิต
สแกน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  ดอนล็อกดอนล็อกดอนล็อก
อ๋อไอ้เหี้ยเลือดเหลือ20เหมือนเดิม70
สแกนนี้มีหรือเปล่าข้างหน้าประตูโอ้
เฮ้ยไม่ เวฟมาเวฟมาเวฟมา
เหี้ยหลังนี้ไอ้สัตว์ โอ้
ไม่มีละหมดหน้าประตูเราไม่มีละ
เฮ้ยกล่องกระสุน
เอามา
เอาไหม
เอามาเอามา
เอา
โอเคเหลือ shotgun 36
โอเค
shotgun เป็น68ละ
ข้างหน้ามีไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มีเช็คละ แต่ก็ไม่แน่เพราะอาจอยู่ไกลก็ได้
มาข้างล่างวะ
ข้างล่างละ
มัน
โหลูกโหหาแดก
นี่ไงเนี่ยโปรเจคเตอร์นี่ไงที่เราต้องเก็บ
โอเค
ไป
What What
เพราะว่าเก็บแล้วพี่เตรียมวิ่งเลยนะ
พี่เก็บแล้วเนี่ย
ไป
นำ
extraction point อยู่ที่โซน81ตามผมมา
ไอ้เหี้ยพี่วิ่งช้า
นี่ว่าโซน81ใช่โซน81อยู่นี่ปะ
วิ่งช้ามากเลยแปดเย็น
มา
มันถืออ่ะมันวางได้ปะวะเหรอ
ไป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 จุดออกอยู่ข้างหน้า เผื่อมีตัวตามมาผมวางไว้ก่อน มีตัวมา
เปลี่ยนปืนไม่ได้ด้วยชิบหายแล้ว
วางไว้ก่อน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 ได้กด X
มาตัวอะไร เอกอ่ะโอเค
เอ้ยกดเทียอะไรกด E ค้างกด E ค้าง
โอเค
เออ ป้อมปืนผมยิงอยู่ให้เพื่อนบอทแม่งเข้ามาที่ไอ้สัตว์แม่งมันช้า โฮคาเงะโฮคาเงะ
นี่เลยใช้ได้ใช้ไปก่อน
กระสุนหมดเลยกระสุนลูกซอง
โอ้
เออ เรียบร้อย36 นาทีด่านแรก
โคตรถึง
เป็นไง
เฮียต้องมาเล่นอีกไปเดี๋ยวไปตัดคลิปอ่ะ นี่แค่ด่านแรก
เป็นไง